แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ โอเค เราก็ตัดเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงขอบเขาอะไรเขา ชีสก็ยืดๆนะคะ แล้วก็นี่ นะเขาจะมีขอบมีโพรงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แป้งไม่หนามากนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะ ใช้น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ คนให้ทั้งสองอย่างละลายเล็กน้อยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะทำทานเลยก็ได้นะคะ หรือใครจะทำข้ามคืนก็ได้นะคะ แบบพักแป้งในตู้เย็นนะคะ แล้วเช้ามาค่อยอบ เดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนรายละเอียดแยกเอาไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ จากนั้นใส่ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์ละลายเล็กน้อย ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ใครไม่มีน้ำมันมะกอกใช้น้ำมันพืชได้นะคะ จากนั้นตามด้วยแป้งทำขนมปังค่ะ หรือแป้งพิซซ่านะคะ สูตรนี้แป้งจะแฉะนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่นวด คนจนหมดผงแป้งนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้ง เดี๋ยวเรารวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ แป้งจะแฉะแบบนี้นะคะ เป็นปกตินะคะ รวบแป้งมาข้างหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาน้ำมัน กันติดโถ น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกค่ะนิดเดียว ทา กันติดไว้นะคะ แล้วเราจะ พักแป้งนะคะ ถ้าใครจะทำพักแป้งข้ามคืนนะคะ รอบนี้ให้พักแป้ง10 นาที นะคะ ถ้าใครจะทำแบบทานเลยให้พักแป้ง20 นาทีค่ะ ปิดฝาพักแป้งค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมายืดแล้วพับแป้งนะคะ เอามือชุบน้ำหมาดๆแบบนี้นะคะ ไม่แฉะนะคะ ยกแป้งขึ้นมาค่ะ ยกแล้วพับ นะคะ 4 มุม 4 ครั้งค่ะ มุมละครั้งนะคะ ก็4มุม จากนั้นพักแป้งต่อค่ะ ถ้าใครจะทำแบบพักแป้งค้างคืนในตู้เย็น 10 นาทีนะคะ ถ้าใครจะทำทานเลยพักแป้งรอบนี้ 20 นาทีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปิดฝาพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมายืดพับเหมือนเดิมนะคะ ใช้มือเปียกน้ำนะคะ แต่ไม่ต้องแบบเปียกมากนะคะ แค่ชื้นๆ ดึงค่ะ แล้วก็พับ 4 ด้านเหมือนเดิมนะคะ 4 มุม แล้วเราก็พักแป้งรอบสุดท้ายค่ะ ถ้าใครจะแช่ตู้เย็นข้ามคืนนะคะ พัก 10 นาที ใครไม่แช่ตู้เย็นนะคะ จะทานเลยก็พัก 20 นาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ถ้าใครจะแช่แป้งข้ามคืนนะคะ ตอนนี้นะคะให้แบ่งแป้งเป็นส่วนๆนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ แล้วก็พอตอนเช้านะคะ เอาแป้งออกมา วางให้หายเย็น ไม่ต้องรอแป้งขึ้นนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นพิซซ่าได้เลยค่ะ นะคะ แต่ของเปิ้ลเนี่ยเดี๋ยวจะทานเลยนะคะ เปิ้ลจะรีดแป้งเลยนะคะ อันนี้ที่เปิ้ลทำให้ดูคือเป็น2สูตรนะคะ เปิ้ลจะโรยกันติดด้วย cornmeal นะคะ หรือแป้งเกล็ดข้าวโพดนะคะ ไม่ใช่แป้งข้าวโพดแบบแป้งมันนะคะ ใครจะใช้แป้งทำพิซซ่าหรือแป้งธรรมดาโรยก็ได้ค่ะ นะคะเปิ้ลเอาแป้งออกมาจากโถเลย เปิ้ลไม่ชั่งนะคะ เปิ้ลตัดแบ่งเลย เรามาดูฟิล์มกันมา เผื่อใครอยากนี่นะ เห็นไหมไม่ต้องนวดนะ เขาก็ขึ้นฟิล์มนะคะ เดี๋ยว มันโรยมือตัวเองก่อน มันทำเป็น2ถาดนะคะ เหลืองๆนี่คือตรงแป้งข้าวโพดนะคะ ใครจะยืดเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ หมุนแล้วยืด หมุนแล้วยืด เนี่ย ตกไปตกมานะคะ เขาก็จะยืดบานๆของเขามาเอง เห็นไหม เขาก็จะใหญ่ๆออกมา หรือใครจะรีดให้เป็นแผ่นกลมๆก็ได้นะคะ รีดให้ดูด้วย ใครจะรีดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ ก็ไม่หนามากนะคะ นี่เป็นทำประมาณครึ่งเซนค่ะ เดี๋ยวพับขอบค่ะ ประมาณ1เซน ก็ถาดประมาณ 25-30 เซนนะคะ คุณวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยว จะย้ายพิซซ่าลง แผ่นไม้แบบนี้ ใครไม่มีแผ่นไม้แบบนี้ก็ใช้ถาดก็ได้นะคะ หรือฝา กล่องพิซซ่าก็ได้นะคะ ปกติต้องใช้ฝากล่องพิซซ่า จะยกแป้งขึ้นมาวางบนนี้เลย ยกแล้วเขาจะเบี้ยวไปหน่อยแบบนี้ จากนั้นแต่งหน้าได้เลยค่ะเพื่อน นี่นะคะมันใช้ฝากล่องพิซซ่าโดมิโนพิซซ่า โรยด้านล่างนะคะ ไม่ให้เขาติด เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แต่งหน้าได้เลย แต่งหน้าก็ตามชอบนะคะ แล้วแต่นะเปิ้ลใช้ซาลามี่นะคะ หรือชื่อตุรกีก็ซูจุกเป็นไส้กรอกเครื่องเทศนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว พอเตาร้อนได้ที่ก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ นี่นะคะจะให้ดู เนื้อแป้งเนี่ย เขาจะมีเนี่ยปูดๆแบบเนี้ยเป็นฟองอากาศเนี่ยนะคะ ใช้มือดึงเอาจะได้แป้งที่สวยกว่า เวลาอบออกมาแล้วตัดข้างๆเนี่ยเขาจะมีเป็นโพรงเป็นอะไรนะคะ ชีสก็ยืดๆนะคะ แล้วก็นี่ นะเขาจะมีขอบมีโพรงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แป้งไม่หนามากนะคะค่ะยังไงพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ